สวัสดีค่ะ เมื่อวาน Magrood ได้คำถามมาจากสมาชิกห้องติวใบขับขี่พรีเมียมมานะคะ เกี่ยวกับโจทย์ สอง ข้อที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะมา อ่าจริงๆ Magrood ตอบเขาไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาชี้ประเด็นให้ดูนะคะ เพราะว่าโจทย์ประเภทนี้เนี่ยมีคนทำผิดเยอะนะคะ เหตุที่ Magrood ทราบว่าทำผิดเยอะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเวลาไปสอบใบขับขี่เนี่ยนะคะเขาดีมากๆเลยนะคะเขาจะบอกมาว่าเราต้องไปปรับปรุงเรื่องไหนต้องไปทบทวนเรื่องไหนนะคะ ซึ่งสมาชิกในห้อง วี ไอ พี ติวใบขับขี่กับ Magrood เนี่ยส่งผลสอบมาให้ Magrood ช่วยวิเคราะห์ให้ Magrood ก็รวบรวมเป็นฐานข้อมูล แล้วก็มีหลายคนนะคะที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องการวางตำแหน่งของรถการแซงเรื่องกฎจราจรอะไรพวกนี้ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าจริงๆแล้วว่าบางคนเนี่ยอ่านดูแล้วเขาดูอย่างละเอียดแล้ว แล้วจับประเด็น จับใจความสำคัญได้ก็ การฝึกทำโจทย์ก็ไม่สำคัญกับเขาเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจับใจความสำคัญได้ไหมจับประเด็นได้ไหมการฝึกทำโจทย์เนี่ยจะดีมากๆนะคะ การฝึกทำโจทย์จะเป็นการวิเคราะห์เนาะ โอเค มาดูมาดูโจทย์กันเลยนะคะ แต่ระหว่างนี้ Magrood จะขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆ เรื่องนี้คนที่ไม่ได้ทำใบขับขี่เนี่ยข้ามข้ามไปได้นะคะ Magrood ต้องมาทำที่เพจ เพราะว่า Magrood ต้องการแชร์หลายห้อง นะคะ ต้องก็เลยต้องทำที่เพจค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะอยากได้ภาษาสวีเดนไปด้วยก็ก็ฟังได้ค่ะ โอเค ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งค่ะ อืม จึ๊บ น่าจะแชร์ไปสักสามห้องนะคะ สักครู่ค่ะ ใครต้องการแชร์แชร์ได้นะคะ แชร์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตึ๊บตึ๊บอ่า ตึ๊บอีกห้องหนึ่งค่ะ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ลองฝึกอ่านโจทย์ดูก่อนก็ได้นะคะ โจทย์เหล่านี้นะคะ Magrood เอามาจากห้อง ติวใบขับขี่พรีเมียมกับ Magrood นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่เราทำโจทย์อย่างเดียวนะคะ เน้นทำโจทย์แล้วก็ Magrood ให้เวลา ตอนนี้มีสมาชิกขอมานะคะ บอกว่าขอเวลาให้คิดแล้วให้ทำเองก็จะมีนาฬิกาทรายนะคะ จับเวลา โอเคนะ เดี๋ยวแชร์ห้องสุดท้ายแล้วค่ะ คุยช่วงเที่ยงเนี่ยเสียงก็จะเหนื่อยๆนะคะ เพราะหิวข้าวค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ โจทย์อันนี้นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า อันนี้คือโจทย์ชุดที่ สี่ นะคะ แบบฝึกหัดชุดที่ สี่ ข้อ สิบสาม นะคะ Vägen är hastighetsbegränsad till sextio kilometer i timmen. Du kör den rödsvarta bilen. Är det förbjudet att köra om, att köra om den orangea bilen på höger sida? นะคะ Vägen är hastighetsbegränsad till sextio kilometer i timmen. ถนนเส้นนี้จำกัดความเร็วไว้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ Du kör den rödsvarta bilen คุณขับรถคันแดงๆ คันสีแดงดำ คือคันนี้นะคะ คุณขับรถคันนี้ Är det förbjudet att köra om den orangea bilen på höger sida? คำถามคือ กรณีเช่นนี้เนี่ย ห้ามไม่ให้ขับแซงรถคันสีส้มทางด้านขวาใช่หรือไม่นะคะ ลองดูนะคะ ถนนเส้นนี้จำกัดความเร็วไว้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วคุณขับรถคันสีแดงดำนะคะ ก็คือคันนี้นะคะ รถคันนี้คือคันที่คุณขับนะคะ คำถามคือ กรณีเช่นนี้เนี่ย ห้ามไม่ให้ขับแซงรถคันสีส้มทางด้านขวาใช่หรือไม่นะคะ อ่า เก็บอีกบทดีมากนะคะ ดีมาก อันนี้ลองตอบกันมาดู Magrood ไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยในห้อง ห้อง ห้องติวใบขับขี่พรีเมียมนะคะ โอเค แต่ให้คิดไว้นะคะ โจทย์อีกข้อนึงนะคะ ลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้ Magrood อยากจะมาชี้ประเด็นว่าการอ่านแล้วจับใจความสำคัญเนี่ย มันสำคัญยังไงนะคะ เพราะว่า อ่ะ ดูโจทย์ข้อ สิบเก้า ชุดที่ สี่ นะคะ Får du köra om på höger sida här? Får du köra om på höger sida här? สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะขับแซงทางขวาได้หรือไม่ Köra om på höger sida นะคะ Får แปลว่าได้รับอนุญาต กรณีเช่นนี้หรือสถานที่ตรงนี้เนี่ย คุณได้รับอนุญาตให้ขับแซงทางขวาได้หรือไม่ แปลไทยเป็นไทยง่ายๆ ก็คือว่าคุณสามารถขับแซงขวาได้หรือไม่ โอเคนะ รถของเราคือคัน รถของเราคือคันนี้นะคะ โอเค ลองสังเกต ลองสังเกตว่าข้อนี้กับข้อเมื่อกี้มันต่างกันอย่างไร ประเด็นที่หนึ่งคือต่างกันเรื่องความเร็วนะคะ ข้อเมื่อกี้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วดูถนนนะคะ ตรงนี้ละเอียดมากเลยนะคะ เวลาที่เราไปทำข้อสอบเนี่ย ต้องดูรูปให้ละเอียด ขยายรูปให้ละเอียดนะคะ ขยายรูปให้ใหญ่ แล้วก็ดูรูปให้ละเอียด สังเกตไหม เห็นอะไรไหมคะ เดี๋ยว Magrood เปิด รูปนี้นะคะ รูปนี้เราจะเห็นว่ามันไม่มีเครื่องหมายจราจรบนพื้นถนนที่เป็นเส้นแบ่งเลน เส้นแบ่งตรงนี้เนี่ยคือเส้นกึ่งกลางถนนนะคะ คนละอันนะคะ อันนี้คือเส้นกึ่งกลางถนน โอเคนะ ส่วนอันนี้มีอ่าเส้นกึ่งกลางถนน อันนี้เห็นแล้ว แล้วนอกจากนี้มันยังมีเส้นแบ่งเลน โอเค ประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่ที่สำคัญนะคะคนที่ถามมาเนี่ย ไม่ไม่ได้สังเกตตรงนี้นะคะเราต้องสังเกตแล้วการที่สังเกตแล้วจะไปตอบได้อย่างไรก็คือหาความรู้ล่วงหน้านะคะซึ่ง ข้อนี้นะคะข้อสิบสามกับข้อสิบเก้าของชุดที่สี่เนี่ยนะคะ Magrood แนะนำว่าถ้าเราฟังคำเฉลยในห้องพรีเมียมแล้วเรายังงงอยู่เนี่ยนะคะให้ไปทบทวนความรู้ในห้อง วี ไอ พี ติวใบขับขี่กับ Magrood นะคะบทที่สามตอนที่หกเรื่องเลนและการเลือกเลนซึ่งเรื่องเลนและการเลือกเลนเนี่ยมันจะสอดคล้องกับเรื่องการสามารถแซงทางขวาได้หรือไม่ด้วยมันสอดคล้องกันนะคะไปทบทวนความรู้ได้ตรงนี้นะคะที่สังเกตเห็นหลักๆเลยเนี่ยนะคะ สังเกตเห็นหลักๆเลยคือเราสังเกตเห็นอันนี้ อึ๊บ นะคะมีอันนี้ แล้วมีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วมีตึ๊ดตึ๊ดไปไปดูไปไปทบทวนความรู้แล้วกันเนาะโอเคแล้วอีก ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะน่าจะมีนะคะเรื่องการขับแซงคลิปบทที่สี่ตอนที่ห้าเรื่องการขับแซงครึ่งแรกนะคะแล้วก็มีการขับแซงครึ่งหลังด้วยถ้าเราดูคลิปพวกนี้ให้แม่นแล้วเราจะสามารถตอบ สองข้อนี้ได้สองข้อนี้ได้นะคะซึ่งจริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยมีมีเยอะมีเยอะนะคะโอเคเนาะแล้วสำหรับใครที่มีหนังสือนะคะ Magrood แนะนำให้ไปดูได้ในบางคนบอกว่าอาจจะเข้าใจผิดมีอยู่คนนึงสารภาพกับ Magrood บอกว่าตอนแรกดูคลิปแล้วแบบรู้สึกว่า Magrood กักเป็นสมาชิกในห้อง Magrood ไม่เคยกักนะคะไม่เคยกักแต่ มีเหตุผลนะคะว่าบางทีนะ Magrood อธิบายให้บางที Magrood ไม่อธิบายบอกให้ไปหาความรู้เองเพราะการที่เราไปหาความรู้คือ Magrood บอกว่าให้ไปหาความรู้ที่ไหนไปทบทวนที่ไหนเพื่อที่เราจะได้ฝึกอ่านแล้วจับใจความ อ่านบางเรื่องคือเข้าใจผิดนิดนึงเข้าใจผิดนิดนึงถ้าคุณไปอ่านซ้ำๆแล้วคุณจะได้จะเป็นการปลดล็อกให้ตัวเองโอเคนะแต่เขาก็พอเขาสอบผ่านแล้วเขาก็ก็มาสารภาพบอกว่าตอนแรกรู้สึกว่าว่ากักแต่พอตอนหลังแล้วเข้าใจว่าทำไม Magrood ถึงไม่ให้คำตอบไปเลยให้ไปหาเองโอเคนะ อันนี้บอกให้นะคะสำหรับคนที่มีหนังสือนะคะหนังสืออ่าเล่มล่าสุดนะคะสองพันสิบหกให้ไปดู หน้าเจ็ดสิบเก้านะคะไปดูหน้าเจ็ดสิบเก้ากับดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วจะได้คำตอบเดี๋ยวมา เอออดใจไม่ได้ อดใจไม่ได้อาจจะตอบให้นะคะโอเค หน้าเจ็ดสิบเก้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเรื่องการเลือกเลนอันนี้สำคัญนะคะเขาบอกว่าหากถนนมีเลนที่วิ่งไปในทิศทางเดียวกันตั้งแต่สองเลนขึ้นไป โอเคนะและมีเส้นแบ่งเลนไว้ชัดเจนบวกกับความบวกกับความเร็วจำกัดไม่เกินเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เลือกขับบนเลนที่เหมาะสมกับจุดหมายปลายทางที่เราจะไปโอเคนะตรงนี้นะคะ อันไหนที่สำคัญมากๆในหนังสือ Magrood จะขีดเส้นใต้ไว้ให้เลย ทีนี้มาดูเรื่องการแซง ซึ่งเรื่องเมื่อกี้มันสอดคล้องกับการแซงนะคะ ก็การแซงเขาบอกว่าหากทางเดินรถฝั่งของเรามีเลนอย่างน้อยสองเลน นะคะ ซึ่งมีการตีเส้นแบ่งเลนไว้ชัดเจน มีภาษาสวีเดนไว้ให้ด้วยว่า markerade körfält นะคะ และจำกัดความเร็วไว้ไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถขับแซงทางขวาได้ เอ๊ะ มาดูอันนี้ มีข้อมูลอะไร อ่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันต่ำกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะคะ ที่ว่าไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่เขาบอกว่ามันจะต้องมีเส้นแบ่งเลนไว้ชัดเจน มันจะต้องมีเส้นแบ่งเลนตรงนี้ ตืดตืดตืดไว้ชัดเจนนะคะ โอเคนะ ดูเงื่อนไขเมื่อกี้นะคะ เงื่อนไขเมื่อกี้เขาบอกว่าการที่จะแซงทางขวาได้เนี่ยนะคะ คืออันที่หนึ่งต้องมีเลนอย่างน้อยสองเลน ซึ่งตรงนี้เราเห็นว่ามันมีเลนอย่างน้อยสองเลนนะคะ คือเลนนี้หนึ่งเลนกับสองเลน อันนี้เงื่อนไขที่หนึ่งนะ ดูตามหนังสือเลยนะคะ โอเคนะ มีการตีเส้นแบ่งเลนไว้ชัดเจน อันนี้มันไม่มีการตีเส้นแบ่งเลนไว้ชัดเจน ไม่มีนะคะ อันที่สามจำกัดความเร็วไว้ไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรณีนี้เนี่ยมันเข้าข่ายแค่สองข้อ จริงๆ ถ้ามันจะแซงทางขวาได้มันต้องเข้าข่ายสามข้อ แต่อันนี้มันเข้าข่ายแค่สองข้อ มันขาดไปข้อนึงคือการตีเส้นแบ่งเลน โอเคนะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยแซงทางขวาไม่ได้นะคะ แซงทางขวาไม่ได้ โอเค นะคะ ต่อไปไปดูอีกข้อนึงนะคะ ลักษณะคล้ายๆกัน ตืดตืดตืด สิบสาม หาข้อสิบเก้าไม่เจอ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ ข้อสิบเก้าเมื่อกี้ สิบสาม สามอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูข้อสิบเก้าอาจจะโดนซ่อนอยู่ตรงนี้ อ่ะ มาดูข้อสิบเก้านะคะ Får du köra om på höger sida här กรณีนี้เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าหากฝั่งของเรามีทางมีเลนอย่างน้อยสองเลน อ่ะดูซิเข้าข่ายข้อหนึ่งไหม หนึ่งเลน สองเลน อันนี้เข้าข่ายนะคะ ตีเส้นแบ่งเลนไว้ชัดเจน อันนี้เข้าข่ายนะคะ เข้าข่าย จำกัดความเร็วไว้ไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้มันตั้งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ไม่เข้าข่าย โอเคนะ มันไม่เข้าข่ายนะคะ เป็นแค่สองในสาม ต้องสามในสามนะคะ ถึงจะแซงทางขวาได้ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแซงทางขวาได้ โอเคเนาะ ทีนี้ Magrood บอกแล้วเนาะว่าไปทบทวนความรู้ตรงไหนนะคะ แล้วก็มีคนถามมานะคะว่า เอามาตอบรวมกัน มีคนถามมาว่า ใช้หนังสือเล่มเก่าได้ไหม อันนี้นะคะ จริงๆ ถ้าให้ Magrood ตอบ ถ้าให้ Magrood ตอบนะคะ ก็คือว่ามันมีเหตุผลที่ปรับปรุงหนังสือนะคะ ไม่ได้ปรับปรุงเอามันนะคะ เหตุผลที่ปรับปรุงหนังสือก็มีหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือว่ากฎหมายสวีเดนเขาเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยด้วย แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆก็เปลี่ยนไปนะคะจำนวนตัวเลขสถิติก็เปลี่ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะแล้วทุกครั้งที่ปรับปรุงหนังสือ Magrood ปรับปรุงให้มันดีขึ้นทุกครั้ง บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำให้มันดีตั้งแต่แรก คนเรามีพัฒนาการนะคะ Magrood ก็เติบโตไปด้วยกันกับกับคนอื่นๆเหมือนกันค่ะนะคะ ก็พัฒนาการไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถาม Magrood ถ้าเป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปได้ ก็คือจะพูดว่ายังไงล่ะ ลงทุนลงทุนซื้อหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดดีกว่านะคะ โอเคนะอ่าอันนี้นะคะคือว่า เล่มใหม่ล่าสุดเล่ม สองพันสิบหก เนี่ย มันก็จะกฎหมายใหม่กว่าเล่ม สองพันสิบสาม ใหม่กว่าเล่ม สองพันสิบ ใหม่กว่าเล่ม สองพันเก้า เนาะโอเคนะคะ ตัวเลขก็ใหม่สถิติก็ใหม่ แล้วก็เนื้อหาอธิบายง่ายกว่าเดิมนะคะ แล้วที่สำคัญอันนี้มีแบบฝึกหัด สี่ร้อยหกสิบห้า ข้อพร้อมเฉลย นะคะมะกรูดมักจะเปรียบเทียบว่าการที่เรา อ่านตำรากับสำหรับหนังสือใบขับขี่ภาษาไทยนะคะอย่างอื่นมะกรูดไม่ไม่ไม่เกี่ยวด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราอ่านของเก่าไปก็เหมือนเอาขวานที่ขึ้นสนิม ไปฟันต้นไม้หรือผ่าฟืนลงแรงไปเถอะ ลงแรงลงเวลาไป แต่เอาขวานเก่าๆขึ้นสนิมบินบินไปเนี่ย มันก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าเอาขวานใหม่ๆนะคะ โอเคเนาะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ ให้ให้ให้ตัดสินใจเองแล้วกันนะคะ ไหนๆก็ต้องเสียเวลาอ่านแล้ว ก็อ่านอะไรที่มันใหม่ล่าสุดดีกว่านะคะ แล้วก็ได้แบบฝึกหัดเพิ่มขึ้นเยอะด้วย แล้ว Magrood อยากจะบอกนะคะ ใครที่ไม่ได้ทำใบขับขี่ภายในปีนี้นะคะ ถ้าจะทำภายในปีนี้ก็ต้องใช้เล่มนี้แหละเนาะล่าสุดละ แต่ Magrood กำลังปรับปรุงหนังสือนะคะ ถ้าใครที่ไม่รีบก็เดี๋ยวค่อยซื้อหนังสือก็ได้ ระหว่างนี้จะดูคลิป วี ไอ พี ไปก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ไม่มีกั๊กนะคะกำลังปรับปรุงหนังสือก็บอกว่ากำลังปรับปรุง เนาะ หวังว่าจะจะตัดสินใจได้นะคะ ว่าควรจะใช้หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดหรือไม่ อันนี้มันมีข้อมูลในนี้จะมีส่วนที่เก่าคือเรื่อง เรื่องการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ ซึ่ง Magrood ทำคลิปให้แล้วทำคลิปฟรีด้วย คลิปในห้อง วี ไอ พี ด้วย แล้วก็ เรื่องโทรศัพท์มือถือ การใช้โทรศัพท์มือถือ ตัวเลขในนี้เป็นตัวเลขข้อมูลในนี้เป็นข้อมูลเก่านะคะ เพราะเขาเปลี่ยนกฎหมายหลังจากที่ออกหนังสือเล่มนี้มาแล้ว แล้วก็สถิติใหม่ล่าสุดก็ก็ไม่มีดูได้ในห้อง วี ไอ พี หรือดูตามเว็บก็ได้เนาะ โอเค อันนี้คือตัวช่วยตัวที่หนึ่งนะคะสำหรับคนไทยนะคะที่ถนัดภาษาไทย ตัวช่วยตัวที่สองก็คือคลิป วี ไอ พี นะคะ ตัวช่วยตัวที่สามก็คือคลิปพรีเมียม เราจะทำโจทย์อย่างเดียว ข้อดีของการทำโจทย์ แต่ก่อนที่จะมาทำโจทย์ Magrood ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนใช้พรีเมียมนะคะ แนะนำให้ใช้ หนังสือกับคลิป วี ไอ พี นะคะ ใครที่อ่านเก่งใช้หนังสืออย่างเดียวก็ได้ แต่ใครที่ต้องการประหยัดเวลาประหยัดต้องการเห็นรูปเยอะๆ ก็ดูคลิป วี ไอ พี ส่วนพรีเมียมเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการจะทำโจทย์เยอะๆ ฝึกวิเคราะห์โจทย์เยอะๆ อย่างเช่น กรณีอย่างนี้ใช่ไหมคะ กรณีอย่างข้อ สิบสาม กับข้อ สิบเก้า อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ฝึกทำโจทย์ เราก็อาจจะไม่เกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันสำคัญนะ ตรงนี้ฉันยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ อย่างคนที่ถามมาเมื่อ เมื่อ เมื่อวานเนี่ยเนาะ ก็คือพอเขาถามมาอย่างนี้ ซึ่งเป็นการเรียนที่ดีนะคะ เรียนไปคิดไปสงสัยแล้วถามนะคะ Magrood ก็บอกให้ไปทบทวนความรู้ แล้วเราก็จะได้เตรียมความพร้อมเนาะ โอเค เสร็จแล้ว คิดว่าน่าจะเสร็จแล้ว ใช้หนังสือเล่มไหนดี ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ